สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องที่รวมเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ทุกค่าย ทุกสไตล์ทั้งรีวิวแบบจัดเต็มข้อมูลเจาะลึกและประสบการณ์ใช้งานจริงที่คนรักรถสองล้อไม่ควรพลาด ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาต่อไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาย้อนดูหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มที่ต้องการรถใช้งานจริง ทนประหยัดและดูแลง่ายนั่นก็คือ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบ รุ่นที่ถูกพูดถึงว่าเป็นรถออโตเมติกที่คุ้มค่า คุ้มราคามีฟีเจอร์เด่นเหนือคู่แข่งในยุคเดียวกันหลายอย่างเลยทีเดียว และยังเป็นรถที่มีฐานแฟนคลับเหนียวแน่นเพราะตอบโจทย์คนเมืองได้ดีมาก ทั้งเรื่องช่องเก็บของที่ใหญ่อัตราประหยัดน้ำมันและความคล่องตัวในการใช้งาน หลายคนอาจมองว่า Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือรถออโตเมติกที่เน้นใช้งานทั่วไป แต่จริงๆ แล้วถ้าเจาะลึกลงไปจะเห็นว่า Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีความพิเศษหลายอย่างที่รถรุ่นอื่นในระดับเดียวกันไม่ได้ให้มา โดยเฉพาะเรื่องความจุช่องเก็บของใต้เบาะที่เรียกว่าใหญ่จนแทบไม่ต้องพกกระเป๋าอะไรเลยก็ยังได้ ถือว่าเป็นจุดขายอันดับหนึ่งของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จัก Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ แบบละเอียดทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ฟีเจอร์เครื่องยนต์อัตราเร่งการขี่จริงจุดเด่นจุดที่ควรสังเกตรวมถึงราคาจำหน่ายในช่วงนั้นเพื่อให้คุณเห็นภาพทั้งหมดแบบครบถ้วน และถ้าคุณกำลังตามมาหารีวิวแนวยาว เนื้อหาแน่นๆที่ใช้ทำคลิปได้เลยคลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอน เรามาเริ่มกันจากประวัติความนิยมของรุ่นนี้กันก่อน Honda Lead ถือกำเนิดขึ้นเพื่อเจาะตลาดผู้ใช้งานรถออโตเมติกแบบครอบครัวเป็นรถที่เน้นความสะดวกสบายใช้ในชีวิตประจำวันและตอบโจทย์ชีวิตเมือง โดยเฉพาะในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงยุโรปบางประเทศด้วย จุดเด่นก็คือความทนทานและช่องเก็บของที่กว้างมาก ทำให้เป็นที่นิยมโดยเฉพาะในกลุ่มแม่บ้าน พ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำงานที่ต้องพกของเยอะๆ ในปี สองพันยี่สิบ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงดีไซน์ให้ทันสมัยขึ้นไฟหน้าเลดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ Honda เคลมว่าเป็นหนึ่งในรถที่มีความประหยัดสูงและใช้งานง่ายที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดตอนนั้น เรามาไล่ดูทีละส่วนกันเลย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ มาในลุคที่ทันสมัยเน้นเส้นสายที่ดูเรียบแต่มีความพรีเมียม ไม่ได้หวือหวาเหมือนรุ่นวัยรุ่น แต่จะเน้นความสุภาพคลาสสิกและใช้ได้ทุกวัยไฟหน้าถูกออกแบบให้มีความคมเฉียบมากขึ้น พร้อมไฟแบบเลดที่ให้ความสว่างดีในตอนกลางคืนส่วนไฟท้ายก็เป็นดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายแต่ชัดเจน ตัวรถเน้นความสูงเบาะที่ไม่มาก ทำให้ผู้ขี่ส่วนใหญ่ใช้งานได้สะดวกแม้ตัวไม่สูงมากนัก ด้านข้างของตัวรถจะเห็นว่ามีการออกแบบให้มีพื้นที่วางเท้าที่กว้าง ทำให้รู้สึกสบายเวลาขี่นานๆซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนชอบตัวรถมีน้ำหนักมากกว่าออโตเมติกทั่วไปเล็กน้อย แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมง่าย โดยเฉพาะในเมือง มาถึงจุดที่ทำให้ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นชื่อมากที่สุดนั่นก็คือช่องเก็บของใต้เบาะ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีความจุที่ใหญ่ถึงระดับที่หลายคนเรียกว่า King's Box ของวงการออโตเมติกเพราะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้แบบสบายๆแถมยังเหลือพื้นที่ใส่ของจิปาถะอื่นไหม เช่นขวดน้ำเสื้อคลุมถุงของหรือกระเป๋าเล็กๆได้อีกเรียกได้ว่าใครที่เป็นสายพกของ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอบโจทย์แบบสุดๆนอกจากนั้นยังมีช่องเก็บของด้านหน้าที่สามารถใส่ของเล็กๆน้อยได้เช่นกันพร้อมช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ ที่ใช้สำหรับชาร์จมือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆขณะเดินทางถือว่าฟังก์ชันนี้ล้ำพอสมควรในยุคนั้น และเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนเลือก Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาใช้งานโดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถไปทำงานหรือส่งของ เรามาดูกันที่เครื่องยนต์กันบ้าง Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ อี เอส พี Enhanced Smart Power ซึ่งเป็นระบบเครื่องยนต์ที่ Honda ให้ความสำคัญมากในด้านความประหยัดและประสิทธิภาพ ตัวเครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ทำงานแบบเงียบ ลดแรงเสียดทานทำให้ทั้งประหยัดน้ำมันและมีความทนทานมากขึ้น โดยมีอัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ยที่สามารถทำได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขี่ของแต่ละคน ตัวรถมีระบบ Idling Stop System ที่ช่วยดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อจอดติดไฟแดง และสตาร์ทใหม่ได้อย่างรวดเร็วด้วยระบบ เอ ซี จี Starter ที่ทำงานเงียบและไร้เสียงสตาร์ทรบกวน ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากสำหรับคนเมืองและช่วยลดการใช้น้ำมันได้อย่างชัดเจนในระยะยาว ในด้านการขับขี่จริง Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกคล่องตัวมากในการใช้งานในเมือง ตัวรถมีความเสถียรดีแม้จะมีน้ำหนักมากกว่ารุ่นเล็กๆ แต่เพราะศูนย์ถ่วงถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานทั่วไป ทำให้ไม่รู้สึกว่ารถหนักจนควบคุมยาก ระบบช่วงล่างมีความนุ่มเหมาะกับถนนในเมืองและการใช้งานทั่วไป แต่หากวิ่งเร็วหรือเจอหลุมแรงๆอาจรู้สึกว่าช่วงล่างค่อนข้างยวบไปบ้าง แต่นี่เป็นเรื่องปกติของรถออโตเมติกสายครอบครัว ระบบเบรกของ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ เป็นดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง พร้อมระบบ ซี บี เอส หรือ Combined Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกทำให้การเบรกมีประสิทธิภาพมากขึ้นแม้ผู้ขี่จะไม่ชำนาญ ถือเป็นระบบความปลอดภัยที่มีประโยชน์มากในชีวิตจริง มาถึงเรื่องเบาะนั่งตัวเบาะของ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้กว้างและนั่งสบายทั้งคนขี่และคนซ้อน เหมาะกับการใช้งานระยะไกลระดับหนึ่งหรือการใช้งานทั้งวันโดยไม่เมื่อยจนเกินไป ตัวเบาะมีความนิ่มกำลังดีไม่แข็งจนต้องเมื่อยหลังถือเป็นจุดที่หลายคนชมเพราะทำให้การขี่ทุกวันรู้สึกสบายขึ้นเยอะมาก ต่อมาในเรื่องราคา Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ ตอนเปิดตัวมีราคาประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นแปดพัน บาทแล้วแต่สีและศูนย์จำหน่าย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มา โดยเฉพาะช่องเก็บของและอัตราประหยัดน้ำมัน ทำให้รุ่นนี้เป็นรถยอดนิยมในกลุ่มผู้ใช้ทั่วไปอย่างต่อเนื่อง และแน่นอนว่ารถรุ่นนี้ยังถูกพูดถึงจนถึงปัจจุบันเพราะความทนทานและค่าดูแลรักษาที่ไม่สูง อะไหล่หาง่ายราคาประหยัดเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานจริง ใช้ทุกวันหรือใช้ในงานส่งของเล็กๆ น้อยๆ หลายคนที่เคยใช้ต่างพูดเหมือนกันว่า Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรถที่ให้ความรู้สึกสบายเวลาขี่ โดยเฉพาะในเมืองที่ต้องหยุดและออกตัวบ่อยๆ ระบบ Idling Stop ช่วยได้มากจริงๆ ในการประหยัดน้ำมันและสิ่งที่หลายคนหลงรักที่สุดก็คือช่องเก็บของขนาดมหึมา ที่เรียกได้ว่าสามารถใช้ชีวิตได้สะดวกแทบทุกวันแบบไม่ต้องพกกระเป๋าเลย จุดที่ควรสังเกตสำหรับรุ่นนี้คือดีไซน์ตัวรถที่อาจไม่ได้ทันสมัยมากเท่ารุ่นใหม่ๆในทุกวันนี้และช่วงล่างที่เน้นความนุ่มอาจไม่เหมาะกับการขี่เร็วมากนักหรือสภาพถนนที่ไม่เรียบ แต่หากเป็นการใช้งานแบบครอบครัวหรือใช้งานทั่วไป ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์อย่างที่สุด โดยรวมแล้ว Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ คือรถที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่ต้องการรถออโตเมติกใช้งานจริง ประหยัดค่าดูแลถูกและมีฟังก์ชันที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นแบบไม่ต้องคิดมาก เหมาะกับทั้งผู้ชายผู้หญิงและผู้สูงวัยด้วยเพราะรถนี้ควบคุมง่ายนั่งสบายและมีน้ำหนักที่สมดุลกำลังดี ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ใช้ขี่ทำงาน ใช้ขี่ในเมืองขี่ไปรับส่งลูกหรือใช้ในชีวิตประจำวันแบบไม่มีอะไรยุ่งยาก Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือรถที่คุณควรพิจารณาอย่างมาก แม้จะเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบ แต่คุณภาพยังยอดเยี่ยมและหากดูแลดีๆ ก็ใช้งานได้อีกยาวหลายปีแน่นอน และนี่ก็คือการรีวิวแบบเจาะลึก Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำรถโมเดลล่าสุดรถรุ่นยอดนิยมและข้อมูลแน่นๆมาให้คุณในแบบที่เข้าใจง่ายแต่ครบถ้วน